หนุ่มน้อยรูปหล่อขี่ Porsche แม่บอกเลย ทรงนี้สาวเพียบ สั่งตัดล้อไว้ครับเพื่อนๆนะฮะประมาณสัก สอง เดือนด้วยกันครับ กับล้อฟอสสั่งตัด โอ้โห นี่อะไรเนี่ย ซุ้มล้อไปโดนอะไรมา น้องเขาบอกว่าหมาแทะครับพี่ โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำตาจะไหลอ่ะไม่เป็นไรมาว่ากันที่ของแต่งเรากันดีกว่านะสำหรับคันนี้สั่งตัดล้อฟอสจากค่ายเลดฟอสไว้เป็นฟอส custom สอง ชิ้นนะครับผมวาดแบบใหม่ดีไซน์ใหม่สำหรับสเปค Panamera โดยเฉพาะครับ ก้านดีไซน์สวยงามก้านวายนะครับผม สอง ชิ้นสี matte silver ครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้clean clean จัดให้ครับผมติดตั้งเสร็จนะครับ น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าจะกลับมาจัดเบรกคาร์บอนเซรามิก ใจแต่ง Porsche ที่ Racespec เรายินดีรับจบคิดจะแต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีครับ
That I can't see. But that's just how I feel. But that's just how I feel.